'Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So
ค่ะมาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบวันนี้เราจะมากิน เหมือนเดิมที่เราถ่ายไปตลอดทุกครั้งที่ไข่ดาวมันสวย เราก็จะถ่ายลงนะคะวันนี้เราก็จะมากินไข่ดาวกันอีก เช่นเคยนะคะ กินมาหลายรอบเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้กินทุกวันที่กินทุกวันคือไม่บอก อย่าบอกนะ ก็เดี๋ยว เนี่ยทุกคนดูความสุขไปใกล้ๆซูมไปใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะเอาไปใกล้ๆกองไปใกล้ๆเลยค่ะเนี่ย ฮะ โอเคโอเค เนี่ยค่ะมันจะมีความ ไม่สุก แต่มันกินได้นะทุกคนเห็น
ทำยังไงลูกไข่ดาวของเราเนี่ย
ก็
โดยใช้
ทัพพี อันนี้คือทัพพี สมมุตินะแล้วก็ทาน้ำมัน เรียบร้อยก็ เอาไข่ใส่ในเนี้ย ตักไข่ใส่นี้
คือเมนูสุขภาพใช้น้ำมันน้อย
เรียบร้อยแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็วางที่น้ำค่ะแล้วเนี่ยเห็นไหมคะเป็นรูปทัพพีเลย เรามากิน
เราจะใช้น้ำมันแค่ทา
ฟองนี้ค่ะแค่ทาไม่ให้มันติด
น้ำ เป็นเมนูสุขภาพสำหรับลดไขมัน
ลูกหนู แต่ว่าลูกหนูไม่มีไขมัน น่าจะไม่อ้วน ช่วงนี้ก็ลดน้ำหนัก <laughs> ลดน้ำหนัก
ยาเด็กลดน้ำหนักเหรอเด็กไม่อ้วนใช่หน่อย
เก่ง ก็หนูอ้วนขึ้น8,000,000%หนูอ้วนขึ้นกว่าปกติปกติหนูจะไม่อ้วนนะ หนูอ้วนขึ้นหนูก็เลย หาวิธีลดน้ำหนัก
<laughs> จะลดไปถึงไหนเด็กอ่ะ
ลดสิโอ้ย
เด็กกำลังโตไม่ต้องลดมันลูก
ว่า
เดี๋ยวกินไข่แล้วกินนมต่อ
เขา
ผมไม่คูณทุนหัว
ตัด ทุกคนเรากินเมื่อกี้กินเสร็จแล้วเราก็ไปล้างปาก กันปาก เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็น ดูดไปเลยทุกคน นี่เราตักไข่แดง มากิน เมนูไม่อ้วน ถ้าว่างๆจะสอนทำ เราพร้อมก่อนตอนนี้ยังไม่พร้อมเลย เพราะว่าอะไรคะไม่พร้อมเพราะ
ไม่รู้
โอเค ไม่รู้ มันก็ไม่ทำนะคะทุกคน
<laughs>
แต่จะไม่สอน
บอกวิธีไปคร่าวๆแล้วไงลูก
ค่ะทำเองนะคะไม่สอนนะคะ ว่าจะสอนแม่ผมไม่รู้
ก็ถึงบอกไปแล้วไงมันเมนูมันง่ายๆไม่ต้อง
ง่ายมากๆ
ตั้งน้ำให้เดือดก็ไข่ เอาน้ำมันทาตรงทัพพีก็ตอกไข่ลงไปไข่ต้องสดใหม่มันจะเป็นดาวแบบนี้ถ้าไข่ไม่สดมันก็จะไม่เป็นดาวมันก็จะเละ
ไม่ถึง5 วิค่ะทุกคนกินได้
มันกระโดดซะแล้ว
อีกที จิ้มลงไป โอ้ยแต่ ถือกล้องให้ดีๆหน่อยนะกล้อง ยำยำยำอ่ะ อร่อยมากเลย อันนี้ ถ้าทำต้องมีคนช่วยนะคะ <laughs> แต่ถ้าคุณพร้อมไม่ต้องมีคนช่วยก็ได้
ถ้าทัพพีที่มันเป็น
กลมๆ
ลึกๆนะมันได้ทำเองได้นี่มันแบนๆไงลูก
อยากได้เป็นขนมครก
ถ้ามันแบนแบบนี้นี่ไข่มันจะออกมาจากทัพพีถ้าเราทำเองอ่ะ ถ้าแบบลึก
นี่ไงกดลงไปแล้วก็
ๆมันก็ทำเองได้
วิธีกิน วิธีใช้มือแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนถือ ช้อนแบบมีด ไม่ตั้งใจเห็นกล้องอ่ะกล้องมันมาตรงนี้นะคุณตั้งกล้องขึ้นสิ เห็นหน้าฉันหน่อยสิ
เห็นทำไมซูมที่ไข่สิ ไก่ต้องเห็นทั้งไก่ทั้งคนทั้งไข่นี่มันต้องไกลๆไงลูก
เอาตาตัวเองว่าไม่เอากล้องว่าเหรอ นี่ถือช้อนแบบนี้ ก็ใช้มือถือแบบนี้ทั้งสองด้าน แต่ว่าตรงนี้ จะยาวขึ้นมา โค้งๆแบบนี้แล้วก็แบบนี้ถือเหมือนมีด อันนี้ถือเหมือน จรวด ตุ้ม วิธีใช้ก็ นี่ กินจิ้มกิน ถ้ามันชิ้นใหญ่เกินไปก็ หั่น แทนมีดได้เลยใครมีมีดใช้มีดได้เลย เอา ไม่ไหวแล้วนะฉันจะไม่กินแบบลูกหนูอีกแล้ว น่าอร่อย อร่อยมากเลย จะไม่กินแบบลูกคุณหนูอีกแล้ว ช้าเกินคือช้อนส้อมปกติ ใครชอบกินนี่อย่าลืมกด
ไลค์ แชร์
Subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งด้วย บ๊ายบาย รักทุกคน
ติ้งตัง